ร้าน Raccoon Shop ใน Shopee มีกาชาปอง ของเล่น figure โมเดล ตุ๊กตา Starbucks และอื่นๆ ลิขสิทธิ์แท้ทั้งร้าน และยังเป็นร้านโค้ดคุ้ม ใช้ส่วนลดสูงสุดได้มากถึง 25% และยังลด top up ได้อีกเมื่อจ่ายผ่านบัตรเครดิตที่ร่วมรายการ มาใหม่ล่าสุด เครื่องเล่นซูมิโกะกาชา น่ารักมากๆค่ะ ถ้าสนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลย สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่อง HobbyGameMe คลิปนี้จะมารวมบั๊กสุดฮอตใน Tamagotchi Paradise ล็อตแรก เป็นที่รู้กันว่าของเล่นล็อตแรกมักมีปัญหา ซึ่งเราก็ได้พบเจอปัญหานั้นด้วยตัวเองค่ะ และจากที่ได้รวบรวมบั๊กทั้งหมด จากอินเทอร์เน็ต และจากเพื่อนๆในกลุ่มต่างๆ ก็นำมารวมไว้ในคลิปนี้ค่ะ แต่ก่อนที่จะไปดูกัน ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ บั๊กที่ 1 บั๊กแรกพบ ใครเจอปัญหาแบบนี้บ้างคะ พอตั้งเวลาในเครื่องเสร็จแล้ว เวลาเครื่องมันค้างค่ะ หน้าจอหยุดทำงานเหลือแค่หน้าจอแบบที่โชว์นี่เลย แล้วทำให้ไข่ไม่ฟัก มีคนแก้บั๊กนี้ได้นะคะ ลอง search หาในกลุ่มพูดคุยทามาก็อตจิไทยแลนด์ดูนะ บั๊กที่ 2 สลับร่างสร้างความงง อาการของบั๊กนี้ก็คือการสลับชื่อกันระหว่าง Flap Young กับ Chirp Young ของ field Sky ค่ะ ผิดทั้งในเว็บไซต์ tamagotchi-official.com และในตัวเครื่องด้วยค่ะ ทำให้ผู้เล่นงงไปเลยค่ะ มาดูบั๊กที่ 3 กันค่ะ หน้าบั๊กไหมไม่ยุ อาการก็คือ ตัวโตเต็มวัยใน field จะล่องหนได้ค่ะ บางทีก็มี 4 ตัว บางทีก็มี 5 ตัว เป็นยังไงไปดูตัวอย่างกันค่ะ น้องลาวาเหลืองโตเป็นผู้ใหญ่ในวันนี้แล้วค่ะ แต่เอ๊ะ มีกี่ตัวใน field นะ 1 2 3 4 5 6 มี 6 ตัวใน field ค่ะ จากที่เคยอ่านคำถามที่พบบ่อยในเว็บ tamagotchi-official.com เขาบอกว่าเราจะสามารถมีตัวโตเต็มวัยใน field ได้แค่ 4 ตัวเท่านั้น เราก็เลยเข้าใจว่าแล้วถ้าเราเลี้ยงตัวที่ 5 แล้วโตเป็นผู้ใหญ่ใน field นั้น ตัวแก่ที่สุดจะหายไป แต่วันนี้ได้พิสูจน์แล้วค่ะ ความหมายที่เขาต้องการบอกก็คือ ถ้าเราเลี้ยงตัวที่ 5 โตเต็มวัยใน field นั้น มันจะยังไม่หายไปจนกว่าเราจะปล่อยน้องตัวที่ 5 ลงใน field ค่ะ ซึ่งการปล่อยน้องลงใน field ก็ทำได้ 2 ทางก็คือการ breed หรือการรับไข่ใบใหม่ค่ะ ก็เลยกลายเป็นที่เห็นอยู่นี้ค่ะ ถ้าเรายังไม่ปล่อยน้องลงไปใน field นะ เราก็จะสามารถเห็นเด็กๆโตเต็มวัยได้ถึง 5 ตัวเลยค่ะ ไม่นับรวม NPC ที่มาจากดาวเคราะห์อื่นนะ ถ้านับรวมก็จะมีตัวละครทั้งหมดใน field ได้ 6 ตัวเลยค่ะ ลองปล่อยจอดับแล้วกลับมาดูอีกที ยังคงมี 5 ตัวอะ 1 2 3 4 หายไปตัวหนึ่งค่ะ ตัวนั้นไม่ใช่นะคะ ตัวนั้นคือน้องที่มาจากดาวเคราะห์อื่น อ้าว ตอนนี้เหลือ 4 ตัว ยังไงเนี่ย บางทีก็มีตัวโตเต็มวัยใน field 4 ตัว บางทีก็มี 5 ตัว แล้วแบบนี้จะเรียกว่าบั๊กได้หรือเปล่านะ แต่ถ้าเป็นบั๊กก็ยอมรับได้ค่ะ เพราะว่ามันน่ารักจริงๆ แต่ก่อนที่จะพาไป breed หรือรับไข่ใหม่ เราจะพาไป egg hunt ก่อนค่ะ เพื่อให้คุ้มค่าที่สุดเลยนะ เพราะว่าถ้าหลังจากที่น้อง breed หรือรับไข่ใหม่ แล้วโตเป็นเด็กแล้ว จะ reset การไป egg hunt ทั้งหมด ทำให้เราไป egg hunt ได้เพิ่มอีกในวันนั้นค่ะ แต่ถึงจะส่ง egg hunt บ่อยแค่ไหน อาหารแต่ละชนิดก็จะเก็บได้มากสุด 10 ชิ้นเท่านั้นค่ะ แล้วเราก็จะมาทดสอบอีกอย่างหนึ่งนะคะ แล้วก็มาถึงบั๊กที่ 4 เยอะแยะที่เลี้ยงไป ทำไมนับเป็นศูนย์ ก็คือจำนวนทามาก็อตจิที่โตและปล่อยลงใน field ทั้งหมดจะต้องถูกบันทึกไว้ในหน้านี้ค่ะ แต่ดูของเราสิคะ เลี้ยงไปก็ตั้งหลายวัน ทำไมจำนวนถึงน้อยแค่นี้ แล้วยิ่งเครื่องฟ้าเป็นศูนย์เลย ทำไมนะ บางคนก็บอกว่าเป็นเพราะว่าเรา breed ข้ามเครื่อง ก็คือเราไม่ได้รับไข่ใหม่ในเครื่องเดียวกัน หรือไม่ได้ breed ในเครื่องเดียวกัน ตัวเลขตรงนี้มันก็เลยไม่ขึ้น ทีนี้เราก็เลยจะมาลอง breed ในเครื่องเดียวกัน เพื่อเช็คดูว่าถ้า breed แล้วปล่อยน้องลง field ตัวเลขตรงนี้จะเพิ่มขึ้นหรือเปล่า ไป breed กันค่ะ Breed กับใครดีนะอุ้ยน้องคนนี้น่ารักอ่ะ เอาน้องคนนี้เลยแล้วกันนะคะ แต่ถ้าใครยังไม่พอใจเราก็สามารถกดออกไป แล้วกดเข้ามาใหม่ได้ เขาก็จะแรนดอมตัวใหม่มาค่ะ อุ้ยคนนี้น่ารักกว่าอีก เอาอันนี้แล้วกันนะ อ้าว น้องผีเสื้อไม่ชอบน้องแม็กมัจจิของเรา อด breed เลยค่ะ ไป breed ได้มากที่สุด 3 ครั้งต่อวันค่ะ งั้นเราเอาคนนี้ดีกว่า เฮ้ย คนนี้ก็น่ารัก เอาคนนี้ละกัน น้องเขาจะยอม breed กับตัวแม็กมัจจิของเราไหมนะ สำเร็จค่ะ เป็นธีมสีเหลืองเลยนะ ดูซิตัวไหนหายไป น่าจะเป็นแม็กมัจจิตัวแรกสุดที่เราเลี้ยงได้ในเครื่องนี้ค่ะ เบบี้มารุจิตัวใหม่มาแล้วค่ะ เดี๋ยวนะมาดูใน field ก่อนว่าตัวไหนหายไป ก็คือตัวเก่าที่สุดตัวแก่ที่สุดที่เราเลี้ยงได้คือแม็กมัจจิตัวหนึ่งของเราหายไปแล้วค่ะ หลังจากที่เราปล่อยน้องลง field แล้ว ก็มาดูตรงนี้กันค่ะ ว่ามันจะขึ้นเป็นเลข2หรือเปล่านะ ขึ้นเป็นเลข 2 ค่ะ นอกจากนี้เราได้รีเซ็ตเครื่องสีฟ้าของเราเพื่อทำการทดสอบ รับไข่ใบใหม่ เลี้ยงน้องจนโต แล้วปล่อยลงใน field ตัวเลขตรงนี้ก็เพิ่มขึ้นค่ะ จากการรวบรวมข้อมูลตลอดทั้งสัปดาห์ ทั้งทางเพจ ทางกลุ่ม และข้อมูลจากสมาชิกที่ได้ให้กันเข้ามา รวมถึงการทดลองของเรา สรุปได้ว่าจำนวนทามาก็อตจิที่เคยเลี้ยง จะเพิ่มขึ้น 1 ก็ต่อเมื่อ ปล่อยตัวโตเต็มวัยลงใน field ด้วยการกด New Egg โดยที่ตัวก่อนหน้าต้องไม่ใช่ BB มารุจิค่ะ การปล่อย BB มารุจิลงใน field จะไม่นับนะคะ 2. คือการ breed ภายในเครื่องค่ะ การ breed ข้ามเครื่องก็จะไม่นับค่ะ อยากให้เขาแก้ไขตรงนี้จังเลยค่ะ อุตส่าห์ให้เครื่องมันเชื่อมกันได้ แต่ไม่นับตัวที่ breed ข้ามเครื่อง อย่างนี้มันน่าเสียดายนะ ว่าไหมคะ ขอขอบคุณสมาชิกทุกคนที่แบ่งปันข้อมูลเพื่อการทดลองนี้ค่ะ ใครเจอบั๊กอะไรอีก คอมเมนต์บอกกันด้วยนะคะ เราจะได้ไปลองหาดูว่ามันเป็นบั๊กจริงๆหรือเปล่า คลิปนี้ใช้เวลาทำนานมากเลยค่ะ เพราะว่าต้องคอยทดลองนู่นนี่ รวมถึงรีเซ็ตเครื่องใหม่ไป1เครื่องด้วย ถ้ายังไงขอคนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนี้ด้วยนะ แล้วถ้าใครยังไม่ได้กดติดตาม ช่วยกดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ